สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับแม่นิดอีกแล้วค่ะ วันนี้แม่นิดจะเสนอเมนู ง่ายๆนะคะ แต่เติมข้าวหลายรอบนะคะ นั่นก็คือปลาทอดกินกับพริกน้ำปลานะคะ นี่ค่ะ เรามาเตรียมเครื่องน้ำปลากันเลยนะคะ เริ่มด้วยการหั่นกระเทียมพริกแล้วก็หอมแดงนะคะ กระเทียมเราใช้กระเทียมเม็ด เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ หัวใหญ่อะค่ะ <laughs> ซอยเลยค่ะ ซอยให้หมดนี่เลยนะคะ ชอบมากเลยค่ะ กระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ไม่ได้ทำกับข้าวเก่งหรอกค่ะ แต่ว่าก็คือพอกินได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีสูตรอะไรตายตัวนะคะ อยากกินแบบไหนก็ทำแบบนั้นไปเลยค่ะ ไม่ได้แบบว่าต้องมาตวงเท่านั้นเท่านี้นะคะ ก็คือตามรสปากของเราเลยค่ะ แล้วก็คนที่บ้านของเรานะคะ กินแบบไหนก็ทำแบบนั้นค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวนะจ๊ะ อ่า ทีนี้เราก็หั่นหอมแดงนะคะ หอมแดงเราใช้หอมแดง หอมแขกค่ะ หัวใหญ่ๆนะคะ อันนี้มันจะหวานค่ะ มันจะแบบไม่ออกรสเผ็ดมากนะคะ แล้วก็ชอบกินก็เลยใส่เยอะเลยค่ะ จากนั้นเราก็ต่อด้วยพริกสดเลยนะคะ เป็นพริกแดงนะ ซอยให้หมดนี่เลยค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เลยนะคะ เตรียมเครื่องทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็มาปรุงรสชาติกันด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ แล้วแต่ชอบนะจ๊ะ จากนั้นก็ตามด้วยมะนาวค่ะ บีบลงไปเลยค่ะ ชอบเปรี้ยวหรือเปล่านะคะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆหน่อยค่ะ อันนี้ใส่แค่สามซีกนะคะ แล้วก็คนค่ะ ชิมรสชาติ อ่า ใส่น้ำตาลตัดไปอีกนิดหน่อยนะคะ อืม เพื่อไม่ให้มันมีรสชาติเค็มมากนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ น้ำปลา ยี่ห้อที่นี้ใช้มันจะไม่เค็มมากค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราไปทอดปลากันค่ะ เริ่มต้นด้วยการก่อไฟก่อนเลยนะคะ อ่า บางคนคิดว่านะคะ ทำไมใช้แต่เตาฟืนเตาถ่านนะคะ ไม่มีเตาแก๊สหรอ มีค่ะ แต่ว่าไม่ได้ใช้นะคะ แบบนี้มันประหยัดค่ะ ตั้งแต่ไม่ได้ทำงานประจำนะคะ อยู่บ้านเราก็มีเวลาเยอะเนาะ เราก็สามารถใช้ฟืนใช้เตาถ่านอย่างนี้ได้นะคะ มีเวลาเยอะค่ะ นี่ไฟของเราก็เริ่มติดแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่ฟืนเพิ่มไปค่ะ โอเค เราก็ทอดปลากันได้เลยนะคะ ตั้งน้ำมันนะคะ ให้กระทะร้อนค่ะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปเลย อันนี้ปลาแม่หามาได้นะคะ เขาไปตกมาค่ะ ก็มีปลาตะเพียน แล้วก็ปลานิลนะคะ ทอดให้กรอบให้หอมนะคะ อันนี้นิดทอดไฟแรงเลยนะคะ ต้องคอยดูดีๆค่ะ คอยพลิกคอยกลับดีๆนะคะ เดี๋ยวจะไหม้จ้ะ เพราะว่าอันนี้มันแบบว่ามันผ่อนมันรี เอ่อ ไม่เหมือนเตาแก๊สนะคะ แรงก็คือแรงเลยค่ะ ต้องคอยใส่ฟืนตลอดเวลานะคะ แต่ว่าความอร่อยนี่อร่อยกว่าเตาแก๊สนะ เอาจริงๆ ถ้าใครเคยกินกับข้าวเตาฟืนเตาถ่านนะคะ จะรู้ พอปลาตะเพียนของเราสุกนะคะ เราก็เอาขึ้นเลยค่ะ ปลาของเราก็ทอดสุกจนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ถาดพร้อมรับประทานค่ะ ไปค่ะ กินข้าวกันนะคะ บรรยากาศการกินข้าวของเรานะคะ วันนี้ครบทีมค่ะ มีน้องชายนะคะ อิ่มไปแล้วเนาะ ก็มีแค่คนเดียวที่ไม่ได้กินด้วยเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะแกะปลาให้อันดาก่อนนะคะ คุณยายชวดก็นั่งกินข้าวอย่างอร็ดอร่อยค่ะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็มานะคะ แล้วก็พ่ออันดาเนาะ มาจ้ะกินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้แม่นิดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ กับการทำปลาทอดพริกน้ำปลานะคะ เมนูง่ายๆนะคะ แต่ว่ากินข้าวอร่อยเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแม่นิดนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่นิดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
วางเอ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 